การจับกุมบุหรี่ไฟฟ้าในไทยเกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันหลังจากประชาชนระดมแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่รวมถึงมีคำสั่งทั้งจากนายกรัฐมนตรีให้ฝ่ายเกี่ยวข้องปราบปรามเชิงรุกเพื่อป้องกันเยาวชนเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งหลายร้านที่ถูกจับตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนมหาวิทยาลัย สาม เมษายนผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีสั่งชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอเดชอุดมส่วนที่กำลังจับร้านบุหรี่ไฟฟ้ากลางตลาดนัดในเขตเทศบาล สี่ เมษายนผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นสั่งชุดปฏิบัติการพิเศษจับร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าในอำเภอบ้านไผ่พร้อมของกลางบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์ นี่อาจเป็นภาพสะท้อนความจริงจังของการจับกุมและตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้าของกลางได้นับแสนชิ้นในภาพรวมที่ผ่านมา แต่อีกมิติกลับสะท้อนถึงการเติบโตและขยายตัวคู่ขนานของบรรดาร้านบุหรี่ไฟฟ้าที่เปิดขายโจ่งแจ้งทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ยังมีอีกหลายร้านเจ้าหน้าที่รู้เบาะแสแล้วแต่ยังไม่ถูกจับกุมเช่นในพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขตที่สถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยส่งข้อมูลชี้เป้าพร้อมพิกัด เจ็ดสิบสอง แห่งใกล้สถานศึกษาและอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่งใจกลางย่านการค้าย่านเศรษฐกิจเมื่อสองสัปดาห์ก่อน การเติบโตของธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้าทำให้บางร้านแม้เคยถูกจับแต่ก็กลับมาเปิดได้อีกเช่นที่จังหวัดราชบุรีผู้ว่าสั่งชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองบุกจับกุมเมื่อ ยี่สิบหก มีนาคมเป็นร้านที่ตั้งอยู่กลางตลาด ข้อมูลชุดจับกุมพบว่าร้านนี้ทำผิดซ้ำซากและถูกจับเป็นครั้งที่เจ็ดแล้ว ยังไม่รวมถึงการเติบโตของตลาดบุหรี่ไฟฟ้าผ่านการซื้อขายออนไลน์แม้ที่ผ่านมากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมไล่ปิดเว็บไซต์แล้วกว่า หนึ่งพันสองร้อย เว็บ แต่ Thai PBS ยังพบการซื้อขายออนไลน์แพร่หลายอีกจำนวนมาก ตลาดเติบโตอย่างผิดกฎหมายและยังมีผลกระทบร้ายแรงจากนิโคตินเป็นชนวนสำคัญให้กลุ่มแพทย์และนักวิชาการพร้อมเครือข่ายเคลื่อนไหวต่อต้านเสนอขอให้คงกฎหมายห้ามนำเข้าไทยเด็ดขาด
มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในประเทศไทยเนาะขนาดเรามีกฎหมายอ่ะอัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเยาวชนพุ่งไปมากมายแล้วถ้าอนุญาตให้นำเข้าอาจารย์ไม่รู้จะฝากความหวังไว้กับใครนะที่จะบังคับใช้กฎหมาย
แม้มีเสียงคัดค้านแต่ในทางตรงกันข้ามก็มีความพยายามเคลื่อนไหวผลักดันให้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าถูกกฎหมายและเปิดเสรีได้ในไทย ท่ามกลางความเห็นที่แตกต่างแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนแล้วคือกลุ่มเด็กเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายดายตั้งแต่ระดับประถมศึกษา ร้านค้าบางแห่งไม่สนใจกฎหมายเปิดเป็นคาเฟ่จัดให้บริการสูบในร้าน ข้อมูลทางการแพทย์เรียกสถานการณ์นี้ว่าสึนามิบุหรี่ไฟฟ้าที่กำลังถาโถมใส่เด็กไทย เพราะช่วงสองปีมานี้โรงพยาบาลพบเด็กไทยอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปีเข้ารับการรักษาใน ไอ ซี ยู จำนวนหนึ่ง มีประวัติสูบบุหรี่ไฟฟ้า และบางคนอาจต้องใส่เครื่องช่วยหายใจไปตลอดชีวิต ขณะที่ตลาดบุหรี่ไฟฟ้าออกแบบผลิตภัณฑ์จูงใจเด็กอย่างต่อเนื่องทางการแพทย์สะท้อนว่าเป็นกลยุทธ์ของบริษัทอุตสาหกรรมยาสูบที่ไร้จริยธรรม
ด้วยนิโคตินมันก็อันตราย เท่ากันเอาอย่างนี้เอาแฟร์ๆเท่ากันแต่มันยังมีอันตรายอย่างอื่นจากความเป็นบุหรี่ไฟฟ้าของมันอีกสุดท้ายที่อันตรายที่สุดก็คือทำการตลาดมุ่งเป้าล่าเหยื่อที่เด็กและเยาวชนแล้วการที่คุณทำตุ๊กตุนตุ๊กตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบาดเยอะในประเทศไทยเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าคุณ มุ่งจะให้เด็กๆติดยาเสพติดสมองถูกทำลายตั้งแต่อายุน้อยเลยใช่ไหมคะเพราะนั้นอันนี้เป็นการไร้จริยธรรมเป็นอย่างยิ่ง
แม้ขณะนี้กฎหมายไทยกำหนดโทษความผิดทั้งการจำคุกและปรับไว้ชัดเจนทั้งผู้ที่ครอบครองผู้รับฝากผู้จำหน่ายและผู้นำเข้าแต่ก็ยังมีข้อเรียกร้องให้บังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่แล้วอย่างจริงจังและถามหาความรับผิดชอบจากฝ่ายเกี่ยวข้องที่ปล่อยบุหรี่ไฟฟ้าทะลักเข้าไทยได้อย่างทุกวันนี้
ในในปัจจุบันนี้ได้ จากการที่ทำงานร่วมกันกับกรมศุลกากรก็จะมีการ ลักลอบซุกซ่อนมาในตู้คอนเทนเนอร์นะครับเข้ามาทางด่านปกติก็ดี หรือบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของด่านธรรมชาติ ถ้าถามว่าจะให้หมดไปไหมก็ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำมันมีกฎหมายทั้งหมดอยู่แล้ว
ก็เรื่องต้นน้ำอะนะคะ ก็เราก็อาจจะต้องดูว่ามันมาจากประเทศไหนนะคะข้างเคียงนะมาอันดับหนึ่งนะคะในเรื่องของการนำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทุกทิศทุกทางของ ข้างเคียงเรานะครับ อันนี้เป็นเรื่องของภัยสังคมของประเทศชาติ
จากนี้ต้องจับตาทิศทางบุหรี่ไฟฟ้าไทยอย่างใกล้ชิดทั้งระดับนโยบายและในทางปฏิบัติเพราะตลาดบุหรี่ไฟฟ้ากำลังถาโถมสู่เด็กไทยอย่างที่กฎหมายไล่ตามไม่ทันภัทราพร ตันงาม Thai PBS รายงาน